วัสดีครับ ถึงเซเว่นแล้วครับคุณแม่ <laughs> ถึงเซเว่นแล้วครับคุณแม่ น้องมานะได้อะไร นอกจากแหนมเนือง เป็นอะไรที่ชื่นชอบมาก แต่ก่อนผมก็ไม่ชอบนะครับ แต่ว่า ผมมาอยู่หมอลำนี่แหละ แล้วก็มีแม่แม่เนาะ มีแม่แม่เอามาให้แม่ ก็เลยเอ้า ก็เลยกิน ไม่เคยชอบแหนมเนืองเลยนะ โอ้ย ข้างนอกคือหนาวแท้
สวัสดี
สวัสดีครับ เห็นพี่โอมไหม มาไม่เจอน้องมานะเหรอ
มานะบ่เห็นเนาะ
อยู่ไหนติ ก็เข้าห้องน้ำเนาะ ไปเลือกเสื้ออยู่ ไปเบิ่งเสื้ออยู่ อยากได้เสื้อ แต่ว่ามันก็
ได้ยัง
แหนมเนือง
อ่านของโปรดมาแล้วก็แหนมเนือง
ของ ของโปรดน้องมานะนี่แหละ นี่
นี่ล่ะเด้อ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุของจริง
<laughs>
เอ้ย พี่โอม
ฮะตามนี้ล่ะ
กินหน่อยนะ
หลายบ่
ได้ทิปได้มาอะไรมาก็กินหน่อยนะ เอาไปไว้ใส่เบิดเงินนะ
เดี๋ยวทิปเก้าบาทนี่ล่ะ
เอาไปไว้ใส่เบิด
เดี๋ยวทิปเก้าบาทกินเลย
กินแน่ โอ้ยไม่รู้ โอ้ตายแล้ว เคยกินไหมนี่ เนาะ กัดอยู่ว่าสันเนาะ แม่นบ่
อืมมันเป็นอันนั้น
ซื้อขนมขบเคี้ยวหรือเวลาเวลาเดินทางนะครับ ก็ซื้อไปไว้ครูเอได้อะไรกินครับ ในน้ำ <laughs> อ๋อคืออันนี้จ้ะแต่ว่าพกไปก็ดีเด้เพราะว่าอันยามซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่ในเต็นท์น่ะเขาบ่เอามาให้เด้น้ำปลา
อืม แม่นนี่นะปลานี่กินกับข้าวแซ่บแซ่บ
มันบ่ได้อิหยังยะขอบคุณแบรนด์นะครับจากแม่เจจีนะครับ กินแบรนด์แล้วก็กินยาไปแล้วนะครับ กินยาอัน กินยาวิตามินไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินยาแก้เจ็บคอ เดี๋ยวจะกินยาแก้เจ็บคอแล้วก็ลดน้ำมูกไปอีกนะครับ กินแบบอร่อยอร่อย มีจิมมันจำมาจำจู จากสิกินนี่ยังไง เดี๋ยวผมขอตัว ซื้อซื้ออันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าไม่มีมือถือไม่มีมือถือของนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ เดี๋ยวจะจะได้ตัดต่อ อืมก็สุกเอียงนะ
ฮะ
ได้ยังกิน
ได้หนังปลากับยอดยวนไว้ไปกินสดทอด
อืม นั่น โอ้ยอันนี้อร่อยนะนี่ แต่ก่อนชอบกิน ขอบคุณแม่ๆนะครับเมื่อคืนนี้แม่ๆจากบ้านพลังรักจากไลฟ์สดนะครับให้เอียงก็ อั่งเปาลูกชายอุ้ยปีนี้ได้อั่งเปาเยอะมาก บ่คิดบ่ฝัน อั่งเปาเนาะก็เพิ่นภาษาเพิ่นเอิ้นว่า กินอะไรเย็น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  อยากจะกินแต่ขนมนะครับเพราะว่าเรา นี่ไปแล้ว แล้วก็จะไปซื้อข้าว ขนมสองอันละ แต่ว่านานๆเทื่อเดะผมจั่งกินขนมนะ แต่ก็บ่ได้ค่อยกินดอก นานนานเทื่อกิน เดี๋ยวเราไปเอา ตะกร้าก่อนเดี๋ยวซื้อ อะไรหมดไหมน้อ ได้อะไรกินครับ ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ไป จาจา
โอ้ยจะกินราดหน้า
จาจา ตาตาเดียวกันเลย
โอ้ยนี่ไง ราดหน้าของโปรดก็พอแล้ว แต่ว่าน้ำเรามีอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาข้าวไป อืมกับข้าวว่าว่า อิหยังอันน่ะ
มิสซี่ กับน้องปลา น้องปลามิสซี่ สไปซี่จะจำยอง จาจังยอง จาจัง
จักสิกินอิหยัง กระดาษทิชชู่หมดยังวะ น้ำมันไหลออกตา สิห้ามก็คงบ่ได้ เดี๋ยวเอานี้ไปคิดตังก่อนนะครับคุณแม่ แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว อ่า มีข้าวผัดแล้วก็ ราดหน้า ครับคุณแม่เดินทาง สี่น่าจะสี่ชั่วโมง นะครับ นอนยาวๆ อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ โอ้ยหน้าคือแหลก แหลกอะเบิ่งแหน่เด้อแม่เด้อ เบิ่งให้แหน่ นานๆเราก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ นะครับ เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหนมเนืองเป็นอะไรที่แบบ ถามว่ามันกินได้หลายบ่กินบ่ได้หลายนะครับแต่ว่ามันก็มักนะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้เป็นกำลังแรงใจนำเด้อครับ เดี๋ยว ขอตัวขึ้นรถ กินข้าว นะครับ นอนพักผ่อน ไปเหี่ยวซื่อๆได้นี่ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ